จัดทริปถ่ายหนุ่มๆผมก็ไม่แน่ใจว่าจัดแล้วจะมีคนมาสักกี่คนนะหรือสาวๆแถวนี้สนใจไหมฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าเทรนด์มันมานะครับเพราะว่ามันเกิดจากนวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมของทางผู้ผลิตกล้องนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับเทรนด์ที่สำคัญมากๆคือนอกจากโทษนะครับ คือนอกจากเขาจะขายคนนี้แล้วเนี่ยเขาขายคนนี้ด้วย นะครับเพราะว่าในแง่ของมุมมองของคนทำกล้องเนี่ย คือโจทย์ของเขาเนี่ยคือขายของถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะถึงแม้เขาจะพยายาม present ว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนรักนักถ่ายภาพอะไรก็แล้วแต่แต่วัตถุประสงค์ก็เป็นธุรกิจอะ ตัวแรกที่เขาดูก็คือตัวเลขยอดขายถูกไหมฮะ ทำยังไงเขาถึงจะขายกล้องได้ทีนี้ขายผู้ชายเนี่ยต่อให้แบบกล้องเขาดีเลิศประการใดขายได้ผู้ชายทุกคนในโลกนี้เลยนะครับทุกคนต้องมีกล้องยี่ห้อเขาหมดเลยเนี่ย แล้วอีกครึ่งหนึ่งของโลกมันเป็นเพศหญิงนะครับ ถูกไหมครับถ้าเขาอยากจะเปิดตลาดเนี่ยเขาต้องเปิดตลาดผู้หญิงนั่นเองแล้วก็จริงๆอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้กันเยอะนะครับกล้องก็คือ เนี่ยฮะ ผู้สูงอายุ นะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยปัญหาผมเคยเจอนะครับผมจัดคลาสมีคุณลุงมา70กว่าแล้วยังมานั่งเรียนนะครับคือแกว่างอ่ะแกก็เอากล้องมาอยากถ่ายรูปหลาน นะครับ แต่แกบอกว่าแกมีปัญหาเรื่องโฟกัสแกมองในช่องตรงนี้ไม่ได้แกต้องมองจาก ไอ้จอข้างหลังแต่ตอนนั้นแกมาเรียนตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่มี live view แบบนี้นะครับ แต่เนี้ยมันก็ประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดของผู้สูงอายุคือเรื่องสายตานะครับในเรื่องการถ่ายภาพเนี่ย ไอ้จอพวกนี้มันจะช่วยได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเทรนด์แต่ว่าที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องนี้มากกว่า <laughs> ผมชอบภาพนี้มากๆเลยนะครับ save ไว้ในเครื่องเลยนะครับ เนี่ยวงการกล้องปัจจุบันนะครับก่อนหน้านี้จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย มันเป็นรูปนี้เลยรูปเดียวอธิบายเลยนะครับ ประเภท กล้องใหญ่ โปรอะไรเงี้ยยิ่งใหญ่ยิ่งโปรกูแบบขอใหญ่ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะถือแล้วมันเท่มันเด่นมันอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับนี่คือ feel ของโลกของผู้ชายไง ถูกไหม มันเหมือนกับผู้ชายต้องเบ่งกล้ามโชว์กันอะธรรมชาติเป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติอันนี้ก็เข้าใจอยู่นะครับแต่ว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ปี 2011 เป็นต้นไปนี่คือโลก ยุคปัจจุบันของกล้องนะครับคุณไปสังเกตได้เลยนะครับว่ากล้องปัจจุบันเนี่ย เขาขายผู้หญิงเป็นหลักนะฮะ ยิ่งกล้อง compact กล้องแบบนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ใหม่ที่เขาออกมาก็คือว่ากล้อง อะไรฮะเขาเรียก mirrorless นะครับ อนาคตจะเป็นกล้องแบบนี้แน่นอนนะครับ ฟันธงเลยนะครับ ที่กล้าฟันธงเพราะว่าไป ได้คุยนะครับกับผู้ผลิตกล้องหลายๆคนไม่ใช่ผู้ผลิตแบบคนขายนี่แหละ นะครับตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยเนี่ย มียี่ห้อหนึ่งเขาฟันธงแล้วว่าเขาไม่ทำ DSLR แล้ว ไม่ทำแล้วนะครับใครถือไว้นี่รีบขายด่วนเลย เขาทำอะไรเขาทำนี่ครับ mirrorless เพราะเขามองแล้วว่ามันคืออนาคต นะ รู้จักไหมฮะกล้อง mirrorless ก็คือกล้อง mirror แปลว่ากระจกถูกไหมฮะ mirrorless ก็คือกล้องที่ไม่มีกระจก นะฮะไม่มีกระจกยังไงก็คือว่าเขาถอดเอาไอ้ตัว กระจกสะท้อนภาพในช่องมองภาพตรงนี้นะครับ วิ เมาส์หาย เนี่ยครับเขาถอดกระจกตรงนี้ออกทำให้ สามารถจะบีบทำให้กล้องเล็กลงได้นะครับแต่ว่าเซ็นเซอร์ยังใช้เซ็นเซอร์ตัวเดิม ของกล้องตัวใหญ่ นะ ข้อดีของเซ็นเซอร์ตัวใหญ่นะกล้องตัวใหญ่นี่ก็คือคุณภาพมันจะดีนะครับพอใช้เซ็นเซอร์ตัวเดิมภาพก็ดีเหมือนเดิมถูกไหมฮะ ภาพไม่ได้เปลี่ยนไปแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนคือตัวขนาดกล้องเนี่ยมันบีบให้เล็กลงได้นะครับพอเล็กลงได้ปุ๊บผู้หญิงก็ใช้ง่ายนะผู้หญิงใช้ง่ายนะกล้องทำออกมาขายได้ผู้ชายผู้หญิงน่าจะ work นะครับ นี่คืออนาคตครับแล้วก็จริงๆมีออกมาเยอะแล้วนะครับ มียี่ห้ออะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ โอลิมปัสเบอร์หนึ่งเลยทำออกมาคนแรกของโลกเลยนะฮะ โอลิมปัสทำก่อนใครทำตามมา Panasonic จริงๆเขา co กัน Pana กับโอลิมปัสเขา co กันนะครับร่วมกันทำเสร็จแล้วที่ตามออกมาแล้วก็ขายดีถล่มทลายนี่คือโซนี่ นะฮะโซนี่ NEX 3 NEX 5นะครับ นั่นก็คือ ออกมาแล้วก็ เจ้าอื่นออกมาซัมซุงมาทำด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะทุกคนกระโดดมาหมดยกเว้น ปัจจุบันนี้ยังยกเว้น2รายนี้อยู่ เพราะอะไร <laughs> เพราะอะไรครับ มันเสียดาย ทำไมนิคอนถึง ยังไม่ทำ mirrorless ครับ ทำไมแคนนอนยังไม่ทำครับ มันเสียดายตัวใหญ่ นะครับเพราะเขาเป็นเจ้าตลาดตัวใหญ่อยู่การที่เขาจะไปทำตรงนี้เขา ต้องบวกลบคูณหารเยอะนะ ทีนี้อยากมีคำถามอันนึงอยากจะถามทุกๆท่านนะครับ จากที่ฟังมาเนี่ยผมขี้โม้เปล่า นะ งั้นลองถามดูนะครับในความรู้สึกของท่านเนี่ยคิดว่ากล้องดิจิตอล ตัวไหนหรือยี่ห้อไหน หรือถ้าระบุรุ่นได้ก็ดีนะครับ ที่ขายดีที่สุดในปี 2010 คิดว่าเป็นตัวไหนครับ ปีที่แล้วถล่มทลายเลยครับกล้องดิจิตอลที่มีคนซื้อและมีคนใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุดนะครับคือกล้อง รูปผลไม้อันนี้ครับ จริงๆครับจริงๆนะครับ และทุกๆคนนะครับ มีรูปอยู่ในนี้ หมายถึงทาง <laughs> นะครับ คนที่ใช้อยู่หรือเอาไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็ได้จริงๆมือถือเอาตัวผมเองแล้วกันคนอื่นไม่ทราบ ปัจจุบันเนี่ยหน้าตาผมนะครับ ไปอยู่ในรูปเนี่ย ผ่านทางกล้องมือถือมากที่สุด ไปถึงหน้าตัวเองนะเพราะเวลาตัวเองจับกล้องเนี่ยมันจะไม่มีหน้าตัวเองอยู่ในนั้นไงตัวเองจับกล้องเนี่ยจะไปเป็นรูปวิวรูปอะไรแต่ว่าตัวเองเนี่ยมีทุกวันนี้มีรูปอยู่ได้เนี่ยเพราะมันมีมือถือนะครับ แล้วก็ iPhone เนี่ยพิสูจน์แล้วว่าถ่ายรูปสวยมาก ถ่ายสวยจริงๆนะครับ เห็นรูปมาแบบโหถ่ายได้อย่างนี้เลย <laughs> คือมีเด็กในเว็บตากล้องเนี่ยแหละครับเขาถ่ายไปเที่ยวอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่เอากล้องไปแล้วมันเอา iPhone ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย ถ่ายรูป เขาถ่ายย้อนใบไม้นะครับย้อนใบไม้แล้วก็มีดอกไม้ ย้อนแสงไปมีดวงอาทิตย์อยู่ในฉากด้วยครับ Dynamic Range ได้เหมือนกล้อง DSLR เลยอ่ะ มันทำได้ขนาดนั้นนะถ่ายโอ้โหเท่านั้นยังไม่พอถ่ายเสร็จปุ๊บกดแชร์อัปโหลด Facebook ตึ้ง เสร็จละ ไปเที่ยวที่อื่นต่อ คือเข้า Facebook เขานี่รู้เลยไปเที่ยวไหนบ้างไปกินกาแฟอะไรราคาเท่าไหร่นะตามได้หมดเลยเนี่ยคือโลกมันไปอย่างนั้นแล้วไงฮะ ถ้าเกิดคุณใช้กล้อง DSLR เป็นไงถ่ายเสร็จอ่ะมันโหลดเข้าคอม เอาถ่าย RAW นะ convert JPEG พอจะปรับเมื่อกี้อะ Lightroom ฟึดฟึดฟึดอ่ะจะขึ้น Facebook ย่ออีก ย่ออ่ะยังไม่ sharpen โหลดหนึ่งรูป2 ชั่วโมง ไอ้นี่มันติ๊กติ๊กติ๊กตุ๊บไปละเที่ยวที่อื่นต่อ check in ที่อื่นต่อใช่ไหม check in check in กินอะไรก็ต้อง check in ที่หมอง อะไรอย่างเงี้ยคือเทรนด์มันเปลี่ยนนะครับ ปัจจุบันนี้ต้องถือว่าเป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพไปแล้ว iPhone แล้วก็มันคือมันใช้ได้จริงด้วยไง เหตุผลที่ผมวิเคราะห์เองนะครับ ว่าทำไม iPhone ถึงประสบความสำเร็จเนี่ย หรือกล้องโทรศัพท์มือถือทำไมประสบความสำเร็จ คือมันติดตัวตลอด อันเนี้ยไม่มีกล้องดิจิตอลอันไหนทำได้เลยครับ มีท่านไหนแบก Nikon D700 ไปติดตัว